รอด้วยค่ะรอด้วย
ป๋าป๋าป๋ารอด้วยป๋าเร็วดิเร็วดิเร็วดิขึ้นไปขึ้นไป
พี่เหลีย
ใครบอกว่าพี่จะไปด้วยอ่ะ ดูแลลูกให้ดีด้วยล่ะ
พี่หมายความว่าไงอะ พี่มิงเลีย
บายบาย
พี่มิงเลีย
โทษทีนะเอมมี่ พอดีพี่สอบติดหมออ่ะ เอมมี่กับลูก อย่าเป็นภาระให้พี่เลย Yes! เป็นอิสระสักทีเว้ย ขอบใจมากป๋า
เอมมี่ แกมาทำไมอ่ะ
พี่พลอย พี่มิงเหลียนมันทิ้งหนูไปแล้วอ่ะ มันเคยสัญญากับฉันว่า เราจะทำงานหาเงินแล้วก็ซื้อบ้านแล้วก็อยู่ด้วยกันที่นี่ แต่ว่ามันหนีไปมีชีวิตคนเดียวแล้วอ่ะพี่
แล้ว แกมาหาฉัน แกคิดว่าฉันจะช่วยอะไรแกได้อ่ะ
ทำไมทำไมพี่พูดแบบนี้ล่ะ เวลาเรามีปัญหาอะไร เราก็มาหาครอบครัวไม่ใช่หรอ พี่เป็นพี่สาวแท้ๆของฉันนะ
อืมไม่อ่ะฉันไม่ได้คิดแบบนั้นแก มาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลยนะ ไปเถอะ
เออ แต่ว่าเด็กคนนี้ ก็เหมือนเป็นลูกพี่คนหนึ่งนะ ให้ฉันอยู่กับพี่ที่นี่เถอะนะฉันสัญญา ว่าฉันจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้พี่ฉันจะทำมาหากินฉันจะเก็บเงินไปคลอดลูกเองนะพี่นะ นะ
ไม่เอาอ่ะ แกกลับไปเถอะฉันไม่ชอบกลิ่นเด็กอ่ะมันเหม็น
พี่พลอยพี่พลอยเดี๋ยวก่อนพี่พลอย แม่ขอโทษนะลูก แม่ขอโทษนะ
เฮ้ยเฮ้ยคุณ คุณคุณเป็นอะไรเปล่าเนี่ย
ฉันมันเป็นบ้าทั้งบ้าทั้งงอเลยผู้ชายก็ทิ้งครอบครัวก็ไม่เอา ฉันไม่อยากอยู่แล้วฉันอยากตาย
คุณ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 ใจเย็นก่อนนะ ไม่เป็นไรนะคุณ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าคุณไปเจอเรื่องอะไรมา งั้นเอางี้ไหม คุณไปพักที่บ้านผมก่อน ไป ใจเย็นนะ ท้องอยู่ด้วยเนี่ยไปไปเดี๋ยวผมพาไป คอยรู้นะคุณไหวไหม ไปคุณ
ฉันเล่าทุกอย่างให้คุณอามฟัง เขาเห็นใจฉันมาก เลยให้ฉันอยู่ที่บ้านนี้ไปก่อน จนกว่าจะหาที่อยู่ใหม่เองได้ เขาดูแลฉันเป็นอย่างดี และเป็นห่วงฉันตลอด จนวันที่ฉันคลอด เขาก็เป็นคนพาฉันไปหาหมอ
โอ๊ย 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 โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยคุณ คุณเป็นไรอะเป็นไร
ปวดท้องอะสงสัยจะคลอดแล้ว
จะคลอดเหรอไปไปโรงพยาบาลผมพาไปไปแล้วเอ้ย ไปแล้ว
และดูแลฉันกับลูกเป็นอย่างดี จนวันหนึ่ง ฉันรู้สึกได้ว่าเราทั้งสองคนเริ่มผูกพันกันมากกว่าความเป็นเพื่อน
ผลตรวจลูกผมเป็นไงบ้างครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ลูกไข้ขึ้นสูงนิดเดียวเอง เดี๋ยวผมให้ยาลดไข้ก็หายแล้วครับ
ขอบคุณนะครับ โอ้
ลูกเป็นไงบ้างคะ
ดีขึ้นแล้วจ้ะ
เอมมี่
เอ่อ เดี๋ยวนะครับ หมอรู้จักเอมมี่ด้วยเหรอครับ
เอ่อ เพื่อนสมัยเรียนนะคะ
อ๋อ จ้ะ เอมมี่ งั้นเดี๋ยวพี่ไปเอายาให้ก่อนนะ
ไปด้วยกันนะ
เดี๋ยวสิเอมมี่
เอ่อ เอมี่ เอางี้เดี๋ยวเอมี่คุยกับเพื่อนไปก่อนนะ ส่วนยาเดี๋ยวพี่ไปเอาให้เอง
ขอบคุณค่ะ มีอะไรอะ
เอมมี่มีแฟนใหม่แล้วเหรอ
ใช่ ทำไม เกิดหึงขึ้นมาเหรอ อย่าลืมดิ ว่าพี่เป็นคนทิ้งฉัน
มี่ พี่ขอโทษนะ ที่พี่ทิ้งเอมมี่ไปอ่ะ ตั้งแต่วันนั้นพี่ก็คิดถึงเอมมี่กับลูกมากเลย วันนี้อ่ะพี่ทำตามความฝันตัวเองได้แล้วนะ เอมมี่กลับมาหาพี่ได้ไหมอ่ะ
คิดหึงเหรอ คิดหึงแล้วพี่ทำไมไม่ติดต่อมา เบอร์ฉันพี่ก็มีนี่
คือ ตอนนั้นชีวิตพี่วุ่นวายมากเลยอ่ะมี่แต่ตอนนี้อ่ะ พี่คิดถึงเอมมี่จริงๆนะ เอมมี่กลับมาหาพี่ได้ไหม
พอเหอะ อย่าเห็นแก่ตัวไปหน่อยเลย วันที่ฉันนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวไม่เหลือใครอยู่ข้างๆเลยพี่หายหัวไปไหน อย่าคิดว่าฉันจะกลับไปหาคนเห็นแก่ตัวอย่างพี่อีกเลย
เอมมี่ เอมมี่
ยาม ขอบคุณนะคะที่ดูแลฉันกับลูกเป็นอย่างดี
เอมมี่ ไม่ต้องขอบคุณพี่หรอก พี่รักเอมมี่นะ และพี่สัญญาว่า พี่จะดูแลเอมมี่แล้วก็ลูกให้ดีที่สุด ไปเรากลับบ้านกันดีกว่า
เอมี่ เอมี่จริงๆใช่ไหม
พี่พลอย เกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมพี่เป็นแบบนี้ล่ะ
คือว่า พี่เป็นหนี้ธนาคารอะพี่โดนยึดทุกอย่างไปหมดเลย เอมี่ เอมี่เอาพี่ไปอยู่ด้วยได้ไหม พี่ขอโทษนะที่พี่เคยทิ้งเอมี่ไปอะพี่ขอโทษจริงๆ
เออ ฉันให้พี่ไปอยู่ด้วยไม่ได้หรอก บ้านที่ฉันอยู่ตอนเนี้ยไม่ใช่บ้านของฉัน
นี่ เอมี่จะทิ้งพี่ไปเหรอ พี่ขอโทษจริงๆนะเอมี่
ฉันไม่เหมือนพี่หรอกนะ ฉันไม่มีวันทิ้งครอบครัวของตัวเองได้หรอก เอางี้ เดี๋ยวฉันจะเช่าบ้านให้พี่อยู่ แล้วพี่ก็มาทำงานที่บริษัทของแฟนฉันก่อน พี่จะได้มีเงินไปใช้หนี้ แล้วก็มาหาหลานได้ด้วยไง
เอมี่พูดจริงใช่ไหม
ค่ะ
เอมมี่เคยเล่าเรื่องของคุณให้ผมฟัง คุณครับ ไปอยู่ด้วยกันนะ
ขอบคุณค่ะ
พี่มิง พี่มิงคะ
จ้าจ้าถ้าเกิดว่าอยากได้ชุดไหนหรือว่าสีอะไรเนี่ยเลือกเต็มที่เลยนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
ตัวนี้เป็นไงสวยไหม
สวยดีนะคะ
งั้น เราไปดูตรงนู้นไหมมีเยอะเลยนะ
ไปสิคะ
โอ้โอ้ลูก ไม่ต้องร้องนะคะ แม่มั่นใจว่าพ่อไม่มีทางนอกใจแม่หรอก พ่อไม่มีทางทิ้งเราสองคนแน่ๆ แม่จะเข้าใจผิดไปเองก็ได้
ชุดนี้ก็สวยนะคะคุณลูกค้า
สวยดีนะคะ พี่มิ้งคิดว่าไงคะ
จ๋าว่าชุดไหนสวยพี่ก็ว่า
ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอ่ะ
คนนั้นเลยจ้ะ
พี่มิ้งอะชมเกินไปแล้วนะคะ สร้อยเส้นนี้สวยดีนะคะ หนูว่า เอาเส้นนี้เลยดีกว่าค่ะ
นี่กล้ากดวางสายฉันเลยเหรอ
แหมคุณลูกค้านี่ตาถึงนะคะเนี่ยสร้อยเส้นเนี้ยเป็นคอลเลกชันล่าสุดของทางร้านเลยค่ะ
คิดว่ายังไงดีคะพี่มิ้ง มีอะไรเหรอคะพี่มิ้ง
อ๋อ เปล่าจ้ะ ไหนพี่ขอดูหน่อย อืมพี่ว่า สวยดีนะ เอาเส้นนี้แหละครับ
คุณลูกค้าชำระเงินแบบไหนดีคะ
เดี๋ยว ตัดบัตรนี้นะครับ
ได้ค่ะ คุณลูกค้ามีอะไรให้ช่วยไหมคะ
คุณคะ ผู้ชายคนเมื่อกี้กับผู้หญิงที่เขามาด้วยกัน เขามาที่นี่บ่อยไหมคะ
อืมก็บ่อยนะคะทำไมเหรอคะ
เอ่อ แล้วคุณพอจะรู้ไหมคะว่าความสัมพันธ์ของเขาสองคนเป็นยังไง
โอ๊ยฉันต้องขอโทษด้วยนะคะฉันไม่สามารถบอกข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าท่านอื่นได้ค่ะ
หวาน หาอะไรอะครับให้พี่ช่วยหาไหม
กำลังหาต่างหูอยู่นะสิคะ หายไปไหนไม่รู้อ่ะ
อ๋อเหรอมาเดี๋ยวพี่ช่วยหา
เออไม่เป็นไรค่ะ มันหายแล้วก็ปล่อยให้มันหายไปเถอะ ว่าแต่ทำไมวันนี้ถึงกลับไวล่ะคะ
อ๋อพอดีว่าวันนี้พี่เคลียร์งานเสร็จไวน่ะก็เลยได้กลับมาก่อนก็กลับไวก็ดีแล้วนี่ครับถามทำไมอะ
ถ้างั้นฉันมีเรื่องอยากจะถามอะค่ะ วันนี้พี่หายไปไหนมาทั้งวันคะ
เอ่อ ไปทำงานไงจ๊ะ
โกหก พี่มีเรื่องอะไรปิดบังฉันอยู่ใช่ไหม
เอ่อ หวานพูดเรื่องอะไรเนี่ย
แล้วนี่อะไร ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
หวาน หวานกำลังเข้าใจพี่ผิดนะ
จะเข้าใจผิดเข้าใจถูก ฉันเป็นคนตัดสินใจเอง
หวาน
ยายผู้หญิงหน้าด้าน รู้ทั้งรู้ว่าผู้ชายเขามีเมียอยู่แล้ว ยังจะมายุ่งอีก ไปโกกกันมาทั้งวันยังไม่พออีกเหรอคะ
หวานพอได้แล้ว
พี่กำลังปกป้องมันเหรอคะ ถือว่าฉันขอร้องล่ะ อย่าทำลายครอบครัวของฉันเลยนะ ถือว่าสงสารลูกของฉันเถอะ อย่าทำให้เขาต้องกำพร้าพ่อเลยนะ
นี่ หวาน ทำอะไรลงไปเนี่ย
ทำอะไร นี่พี่โกรธฉันเพราะว่าฉันไปว่าผู้หญิงคนนั้นเหรอคะ
นี่หวานหวานเข้าใจพี่ผิดไปใหญ่แล้วนะ
พี่มิง จะทำอะไรอ่ะ ก็นึกถึงลูกบ้างนะ
หวานหวานฟังพี่นะ คุณจ๋า
ห้ามรับ เรายังเคลียร์กันไม่จบ
ไม่ได้หรอกหวาน มันอาจจะเป็นเรื่องด่วนนะ
พี่มิง นี่พี่เห็นผู้หญิงคนนี้สำคัญกว่าฉันกับลูกเหรอคะ
แป๊บเดียวเอง ฮัลโหลครับคุณจ๋าเหรอครับอ๋อครับครับเดี๋ยวผมรีบไปครับครับ
จะไปไหน
เออพอดีว่าพี่มีเรื่องด่วนอ่ะพี่ออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่รีบกลับมา
จะไปหาผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่หวาน เรื่องงานอ่ะ พี่สัญญานะว่าพี่ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่รีบกลับมานะ
ถ้าพี่กล้าก้าวไปแม้แต่ก้าวเดียว พี่ก็ไม่ต้องกลับมาอีก พี่มิงพี่มิง กลับมาเดี๋ยวนี้นะไอ้พี่มิง
หวานคงลืมไปแล้วแน่เลย ว่าวันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานของเรา แต่ไม่ต้องห่วงนะหวาน พี่มีของเซอร์ไพรส์ให้หวานแล้วนะ ลอง หวานต้องชอบแน่ๆเลย
ไหนบอกว่าไปแป๊บเดียวไงทำไมยังไม่กลับมาอีก
สวัสดีค่ะคุณหวาน
สวัสดีค่ะ
ฉันจ๋านะคะ เป็นเจ้านายของพี่มิ้ง พอดีว่าฉันรองานจากพี่มิ้งมานานแล้วนะคะ ก็เลยโทรไปตามงานอีกรอบ แล้วก็ได้ทราบข่าวว่า พี่มิ้งประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ เสียชีวิตแล้วนะคะ
สามีของฉันทำไมนะคะ
ตอนนี้ร่างของคุณมิ้งอยู่ที่โรงพยาบาล Far Fin Fun ค่ะ คุณหวานทำใจดีนะคะ
ไม่จริง ไม่จริงอ่ะ คุณโกหก ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อไม่จริงไม่จริง ไม่จริง ไม่มี พี่หมี ฉันขอโทษ นี่นี่พี่ตั้งใจซื้อให้ฉันเลยเหรอ
อย่าเสียใจในวันที่สายไป เพราะอดีตมันย้อนกลับมาแก้ไขอะไรไม่ได้
ขโมย
แบบเนี้ย ก็ไม่มีใครจับได้ละ
อย่างนี้ต้องรีบไปบอกแม่
ฉันว่าจะไปช่วงบ่ายน่ะ อ๋อ แต่ช่วงบ่ายอากาศร้อน งั้นเราไปช่วงเช้ากันไหม
แม่คะแม่แม่
แกงั้นแค่นี้ก่อนนะ ไว้ค่อยคุยกัน
แม่
ว่าไงไอ มีอะไร ไม่เห็นหรือไงว่าแม่โทรศัพท์อยู่
ก็หนูเห็นพี่พลอยเขาขโมยสร้อยทองของแม่แล้วก็เพชรพลอยเครื่องประดับแหวนของแม่ค่ะ
อะไรนะ ไอ ลูกมั่นใจใช่ไหมว่าพลอยเขาทำแบบนั้นจริงๆอะ
จริงๆค่ะแม่หนูเห็นมากับตาเลย
เอาล่ะ ถ้าพลอยเขาทำแบบนั้นจริงๆ เดี๋ยวแม่จะจัดการเอง ไอไปทำการบ้านไปลูกไป
ค่ะแม่
คุณเอมี่คะ ฉันทำความสะอาดเสร็จแล้วฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
เดี๋ยว
เออ มีอะไรเหรอคะคุณเอมี่
ส่งกระเป๋ามา
กระเป๋าฉันไม่มีอะไรให้คุณเอมี่ดูหรอกค่ะ
ถ้ามันไม่มีอะไรเนี่ย เธอจะกลัวอะไร บอกให้ส่งมาก็ส่งมาสิ
คุณเอมี่คะคุณเอมี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ไอบอกฉันหมดแล้วนะ ว่าเธอทำอะไรไปบ้างอะ
ฉัน ฉันทำอะไรหรอคะ
ตอนแรกเนี่ย ฉันก็ไม่ปักใจเชื่อหรอกนะ แต่พอเห็นเธอทำตัวมีพิรุธแบบนี้แล้วเนี่ย
ฉันไม่ได้ทำนะคะคุณเอมี่ ฉันว่าคุณหนูไอคงเข้าใจผิดไปแล้วค่ะ
แล้วทำไมไอถึงพูดกับฉันแบบนั้นล่ะ ส่งกระเป๋ามา อย่าให้ฉันต้องพูดซ้ำ
นี่ค่ะ
ทำไมไม่มีอะไรเลยอะ
ก็ฉันบอกแล้วไงคะว่าฉันไม่ได้ทำอ่ะ
แล้วทำไมยายไอถึงบอกฉันแบบนั้นล่ะ
เด็กๆก็เป็นแบบนี้แหละค่ะขี้โกหก
หนูไม่ได้โกหกค่ะแม่ พี่พลอยเขาขโมยของแม่ไปจริงๆค่ะ
คุณหนูไอคะ ฉันว่า คุณหนูไออะถ้าไม่ค่อยชอบฉันเนี่ย คุณหนูไอก็ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้นี่คะ ถ้าคุณหนูไอเกลียดฉันมากฉันลาออกก็ได้ค่ะ
พลอย
แม่คะ หนูพูดความจริงนะคะ
แต่แม่ค้นกระเป๋าพี่พลอยเขาแล้วไม่เจออะไรเลยนะ จะให้แม่เชื่อไออีกเหรอ
อยู่ในรองเท้าค่ะแม่ พี่พลอยเขาซ่อนของทั้งหมดไว้ในรองเท้าค่ะ
ถอดออกมาสิ
อะไรอะคะคุณเอมี่
แม่ของหนูพูดชัดแล้วนะคะ ว่าให้ถอดรองเท้าออกมา
คุณเอมี่คะ ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะคะ ฉันทำงานที่นี่มาตั้งหลายปีอะคุณเอมี่ก็รู้ว่าฉันไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอน
แม่คะ หนูว่าเราเรียกตำรวจมาเลยดีกว่าค่ะ
ตำรวจ อย่าเรียกตำรวจเลยนะคะ ฉันยอมแล้วก็ได้ แต่ว่าที่ฉันทำไปอ่ะ ฉันมีเหตุผลนะคะ
งั้นเหรอ งั้นพูดเหตุผลมาหน่อยสิ แล้วฉันจะคิดอีกทีหนึ่งว่าจะส่งเธอให้ตำรวจดีไหม
เป็นเพราะ คุณมานะ สามีของคุณเอมมี่ค่ะ
อย่ามาใส่ร้ายพ่อของหนูนะ
สามีของคุณเขาบีบบังคับฉันจนฉันไม่มีทางเลือกฉันก็เลยต้องทำเรื่องแบบนี้ คุณมานะ นี่คุณทำอะไรคะ
พลอย จริงๆแล้วเธอเนี่ยก็หุ่นดีนะเนี่ย เซ็กซี่ไม่เบา
คุณมานะ คุณคิดจะทำอะไร
เห็นว่า แม่เธอป่วยไม่ใช่เหรอ ได้ข่าวว่ายังไม่มีเงินค่ารักษาเลยนี่ ฉันช่วยได้นะ หอมหอม
คุณมานะ คุณทำแบบเนี้ยถ้าคุณไม่รู้จะทำยังไง
อย่าพูดถึงเอมมี่สิ เธอก็ส่วนเธอ เอมมี่ก็ส่วนเอมมี่
ไม่ค่ะ ฉันจะไม่ยอมเป็นเมียน้อยใคร
คิดดูดีๆนะ นอกจากเงินค่ารักษาแม่เธอแล้ว อย่างอื่นฉันก็ support ได้นะ
ไปนะคะ ฉันไม่ยอมรับข้อเสนออะไรทั้งนั้น
เธออยากโดนไล่ออกหรือไงฮะ
ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องคุณเอมมี่ คุณเอมมี่จะได้รู้ท่าแท้ของคุณ
ดื้อด้าน ฉันจะคอยดู ว่าเธอจะทนได้สักกี่น้ำ เดี๋ยวเธอก็สมสารคลานกลับมาหาฉันเองนั่นแหละ
ถ้าไม่ใช่เพราะคุณเอมมี่ ฉันไม่อยู่หรอกบ้านเนี่ย เรื่องทั้งหมด มันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
ไม่จริง ฉันไม่เชื่อ พี่มานะไม่มีทางทำแบบนั้น
พี่พลอยโกหก พ่อของหนูไม่ใช่คนแบบนั้น
คุณเอมมี่คะ คุณหนูไอคะ ที่ฉันพูดเนี่ยเป็นความจริงนะคะ
เธอกำลังจะบอกฉันว่าที่เธอขโมยสร้อยกับแหวนของฉัน เป็นเพราะว่าพี่มานะเหรอ
เรื่องนั้น
ตอบไม่ได้อีกละสิ เธอรีบๆคืนของฉันมาได้ละ แล้วจะไปไหนก็ไป ก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจมาจับเธอ
เออคุณเอมมี่คะ
ก็ได้ ฉันถือว่าเธอทำงานที่นี่มานาน ฉันไม่แจ้งตำรวจจับเธอ ไม่เอาเรื่องเธอก็ได้ รีบคืนของฉันมา แล้วไสหัวไปไหนก็ไป
ฉันลาค่ะ
โปรเจกต์ที่คุณเสนอมาเนี่ยยังไม่ผ่านนะครับ ยังไงคุณลองกลับไปแก้ตรง
ไอ้แก่ตัณหา
อืมอ๋อครับใช่ใช่ยังไงลองดูนะครับ
โอ๊ย
แค่นี้ก่อนนะครับ
เออคุณมานะ ฉันได้มาลองคิดคิดดูแล้วอะค่ะ ว่าการที่มีคนมาอุปถัมภ์เนี่ย ฉันก็จะได้ไม่ต้องลำบาก แล้วก็ไม่ต้องขายแรงงานเพื่อแลกเศษเงินด้วยอะค่ะ
คิดแบบนี้ถูกต้องแล้วจ้ามาทำตัวสวยๆให้พี่เลี้ยงดีกว่านะจ๊ะ
เออแล้วถ้าคุณเอมมี่รู้ มันต้องแย่แน่ๆเลยนะคะ
จะพูดถึงไปทำไมแล้วเอมมี่น่ะ
แล้วถ้าคุณหนูไอรู้ล่ะคะเขาจะไม่เสียใจหรอ
ก็แค่เด็กแก่แดดคนหนึ่ง ก็แค่ลูกสาว จริงๆแล้วฉันอยากได้ลูกผู้ชายต่างหากว่าแต่ มาทำลูกผู้ชายกับพี่ไหมล่ะจ๊ะ
พี่มานะ
เอมมี่ ไอ
พ่อไม่รักหนูแล้วเหรอคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะไอ
อย่ามายุ่งกับลูกนะ แกไม่มีสิทธิ์มาแตะต้องลูกฉัน
เอมมี่พูดแบบนี้ได้ยังไง ไอก็ลูกของพี่นะ
ลูกเหรอ ลูกที่พี่ไม่ต้องการน่ะเหรอ ฉันได้ยินหมดแล้วนะ คำพูดทุเรศทุเรศที่พ่นมาจากปากของพี่อะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะเอมี่ พี่แค่
แค่อยากจะหลอกฟันแม่บ้านอย่างฉันเหรอคะ
เงียบปากไปเลยนะนางพลอย
พี่นั่นแหละที่ต้องเงียบ ขอบใจเธอมากนะ ถ้าไม่มีเธอเนี่ย ฉันก็คงไม่รู้หรอกว่าอดีตสามีของฉันเนี่ยทำเร็วๆกับใครไว้บ้าง
อดีตสามีเหรอ
ใช่ อดีตสามี พี่นอกใจฉันก่อนนี่ รอรับหมายศาลแล้วกันนะ
เอมี่ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ นางพลอย นางพลอยมันมายั่วพี่ พี่ก็เลยเขอใจไปอ่ะ พี่ไม่ผิดนะเอมี่
ถึงฉันจะเป็นแค่แม่บ้านเนี่ย แต่ฉันก็เลือกนะคะ แก่ๆหนังเหี่ยวเท่าหัวงูแบบคุณเนี่ยฉันไม่เอาหรอก
อีพลอย เอมี่
นี่แหละค่ะ บทสรุปของคนไม่ซื่อสัตย์
โอ้ย
ไอ้ลูก
แม่คะ พ่อเขาไม่รักหนูแล้วใช่ไหมคะ
ไอ ถึงแม้ว่า ครอบครัวเราจะไม่สมบูรณ์อีกแล้ว ไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีลูก แต่แม่สัญญานะ ว่าแม่ จะเลี้ยงดู แล้วก็ดูแลไอให้ดีที่สุดนะ แม่รักไอนะ
หนูก็รักแม่ค่ะ
พี่พลอยก็รักคุณหนูนะคะ
เคลียร์ไปได้หนึ่งเรื่อง แต่อย่าคิดนะ ว่าฉันจะลืมเรื่องที่เธอขโมยสร้อยกับแหวนของฉันไป
ฉันต้องขอโทษจริงๆค่ะคุณเอมี่ คุณมานะเขาจับจุดอ่อนฉัน เรื่องที่แม่ฉันป่วยหนัก เขาลวนลามฉัน เขาบีบคั้นจนฉันไม่มีทางเลือก แล้วพอฉันไม่ยอม คุณมานะก็ขู่จะไล่ฉันออก ฉันจนตรอก ฉันก็เลยต้องทำเรื่องแบบนี้ค่ะ
ก็ได้ ครั้งนี้ฉันจะปล่อยผ่านแล้วกัน แลกกับการที่เธอเนี่ยทำให้ฉันตาสว่างขึ้น
ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณเอมี่ ฉันสัญญาค่ะว่าฉันจะตั้งใจทำงานให้สมกับที่คุณเอมี่กับคุณหนู ให้โอกาสฉันอีกครั้ง
ครั้งนี้อย่าทำให้ฉันผิดหวังแล้วกัน
ค่ะ คุณหนูคะ พี่พลอยขอโทษนะคะ ที่ว่าคุณหนูเป็นเด็กขี้โกหก เรามาดีกันนะคะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ขอแค่พี่พลอยขอโทษ แล้วก็สำนึกผิด หนูก็ไม่โกรธแล้วค่ะ